โควิดก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นและเด็กนักเรียนเนี่ยก็คงจะกลับไปเรียนในห้องเรียนกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กนักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็คือการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนและ เป็นการฉีดเข็มกระตุ้นนะฮะท่านผู้ชม เข็มกระตุ้นก็คือเข็มสามแล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วงอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ก็คือเด็กในระดับมัธยมศึกษานั่นเองนะครับท่านผู้ชมม หนึ่งถึงม หกเนี้ยนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับวัคซีนไปแล้วสองเข็ม ครบโดสแล้วเข็มหนึ่งเข็มสองเรียบร้อยแล้วแต่ ทางการบอก อาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นแผนก็คือจะมีการฉีดเข็มกระตุ้นก่อนเปิดเทอมเลย เข็มกระตุ้นคือเข็มสาม ล่าสุดก็บอกมาแล้วก็จะเริ่มฉีดต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปเลย คนหนึ่งประมาณสิบห้าไมโครกรัมต่อโดส ผ่านระบบการศึกษาก็คือให้โรงเรียน คัดกรองก่อน นะครับให้โรงเรียนแจ้งนะครับให้กับผู้ปกครองได้รับทราบว่ามีความจำเป็นจะต้องมีการฉีดเข็มกระตุ้นนะ แล้วผู้ปกครองยินยอมให้ฉีดไหมเพราะฉะนั้นเด็กที่จะฉีดเข็มสามเข็มกระตุ้นตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยผู้ปกครองจะเป็นผู้ตัดสินใจส่วนเด็กที่เล็กลงมาครับนั่นก็คือเด็กในระดับ ประถมศึกษา ห้าถึงสิบเอ็ด ปี อันนี้ฉีดเข็มสอง นะครับกลุ่มนี้ นะครับถ้าเกิดว่าฉีดเข็มหนึ่งนะครับผ่านไปแล้วแปดสัปดาห์หรือสองเดือนก็ฉีดเข็มสองได้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไม ฉีดครบโดสแล้วสองเข็มแล้วทำไมต้องมีเข็มสามทำไมต้องมีเข็มสี่ ฉีดสองเข็มแล้วฉีดสามเข็มแล้วทำไมยังติดเชื้อโควิด ทำไมยังเสียชีวิต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูข้อมูลครับว่าทำไม นี่เป็นข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และเปรียบเทียบ กับเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะฮะย้ำว่าโอมิครอนซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีการระบาดมากที่สุดในโลก เขาบอกว่าข้อมูลเนี่ยของคนที่ฉีดวัคซีนนะครับครบสองเข็ม ป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ฮะ ไม่ได้ แต่ ป้องกันการเสียชีวิตได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละสำคัญ นะครับป้องกันได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ส่วนฉีดสามเข็มล่ะเข็มกระตุ้น ก็ป้องกันการติดเชื้อได้ สามสิบสี่ถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และป้องกันการเสียชีวิต จากเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และถ้าฉีดเข็มสี่ ปัจจุบันก็มีบางส่วนเริ่มฉีดเข็มสี่เนี่ยป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ แปดสิบถึงแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนป้องกันการเสียชีวิตนั้นยังไม่มีรายงาน ข้อมูลยังไม่เพียงพอว่างั้นเถอะนะฮะแต่เห็นไหมครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเอ๊ะทำไมฉีดวัคซีนแล้วนะยังติดเชื้อโควิดสามเข็มแล้วก็ยังติดมันติดได้ครับ เพราะถึงขนาดฉีดสามเข็มก็ป้องกันได้ สามสิบสี่ถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขนาดฉีดสี่เข็มเนี่ยฮะอย่างผมเนี่ยสี่เข็มก็ป้องกันได้ แปดสิบถึงแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนจะกี่เข็มก็แล้วแต่ ก็ยังมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้เหมือนกันแต่นี่ตรงนี้แหละสำคัญ คือมันป้องกันการเสียชีวิตได้สูงมาก สองเข็มนี้ป้องกันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาครัฐมองว่า ก็ยังไม่เพียงพอนะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนักเรียนเงี้ย แต่ถ้าสามเข็มเนี่ย นะครับเห็นไหมครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สูงมาก สามเข็มเนี่ย